ดาบเลื่องชื่อหรือว่า Meito นะครับคืออาวุธที่ประกอบด้วยคมดาบไม่ว่าจะเป็นดาบหรือหอกที่ถูกตีขึ้นโดยนักดาบที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็จะมี สิบสอง ดาบชั้นเลิศที่อยู่ในระดับสูงสุดนะครับรองลงมาก็คือ ยี่สิบเอ็ด ดาบชั้นยอด ห้าสิบ ดาบชั้นดี แล้วก็ดาบมีชื่อทั่วๆไปเรียงลำดับตามลงมานะครับซึ่งระดับชั้นของดาบหรือว่าวาซาโมโนะเนี่ยก็เอาคอนเซปต์มาจากตำราดาบโบราณจริงๆนะครับก็คือไคโฮเคนจาคุฉบับตีพิมพ์แรกปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็จะแบ่งระดับของดาบเนี่ยแบบเดียวกันเลย แต่ว่าที่ดาบระดับทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีจำนวนชัดเจนคือ แปดสิบ เล่มนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมารวบรวมดาบเลื่องชื่อระดับต่างๆที่เปิดเผยมาทั้งในเนื้อเรื่องหลักแล้วก็ Data Book นะครับ โดยเริ่มจากไซโจโอวาซาโมโนะหรือว่าดาบชั้นเลิศนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง เล่มแต่ว่าเปิดเผยมาแล้ว สี่ เล่มด้วยกันโดยเริ่มจากโยรุหรือที่แปลว่าราตรีนะครับ ดาบของชายตาเหี่ยวจุลคิวมิฮอคที่เปิดตัวครั้งแรกด้วยการเอามาฟันโซโลบนเรือของดอนคลีกและ confirm ว่าเป็นหนึ่งในดาบชั้นเลิศในหนังสือ Data Book One Piece Yellow Grand Element นะครับซึ่งดาบก็มีต้นแบบมาจากคลิกเมสเซอร์นะครับ ดาบของเยอรมันในยุคกลาง ที่มีด้ามดาบแล้วก็กระบังมือยาวรูปร่างเหมือนไม้กางเขนกับหัวนะครับ พร้อมกับคมดาบสีดำสนิท ซึ่งมิฮอคเนี่ยบอกว่าโยรุเนี่ยคือโคคุโตหรือว่าดาบดำที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งเกร็ดเล็กน้อยก็คือตอนมันไปฉายในช่องโฟคิสของอเมริกาเนี่ยเขาลดตรงกระบังดาบให้มันสั้นลงนะครับ เพราะมันดูเหมือนไม้กางเขนเกินไป เล่มต่อมานะครับมูราคุโมกิริหรือว่าสบั้นเมคาของหนวดขาวเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับอาวุธยาวประเภทนางิงาตะที่เปิดตัวครั้งแรกตอนที่หนวดขาวเนี่ยลองเชิงกับแชงนะครับ ซึ่งชื่อแล้วก็ระดับของดาบเนี่ยก็เปิดเผยมาใน เอส บี เอส ของเล่ม เก้าสิบสาม นะครับ เล่มต่อมาโชไดคิเทสึนะครับหรือคิเทสึที่หนึ่ง ดาบรุ่นแรกที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาดาบต้องสาปสายคิเทสึที่เปิดเผยชื่อแล้วก็ระดับของดาบเนี่ยโดยทาชิงิในภาคโลกทาวนะครับ ซึ่งตัวดาบเนี่ยก็ยังไม่ได้ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าคนก็เก็งกันว่าน่าจะเป็นของโกโรเซคนนี้ เนื่องจากลักษณะของด้ามดาบกระบังดาบแล้วก็คมดาบเนี่ยมันเหมือนกับของซันไดคิเทสึของโซโลที่เปิดเผยมาแล้วเล่มสุดท้ายที่เปิดเผยมาก็คือเอสของเจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะครับที่เปิดตัวครั้งแรกในภาคย้อนอดีตนะครับตอนที่สู้กับหนวดขาวบนวาโนะคุนิซึ่งก็เปิดเผยชื่อแล้วก็ระดับมาใน Vivre Card เวอร์ชันที่สองของโรเจอร์นะครับซึ่งก็เป็นดาบประเภท cutlass นะครับหรือว่า saber สั้นที่โจรสลัดในยุคก่อนใช้จริงๆต่อมาจะเป็นโอวาซามโนะหรือว่าดาบชั้นยอดทั้ง ยี่สิบเอ็ด เล่มนะครับ ซึ่งในเนื้อเรื่องตอนนี้นะเปิดเผยมา ห้า เล่มเป็นดาบคาตานะทั้งหมดเลย ซึ่งโซโลเนี่ยก็ได้ถือครองหรือไม่ก็เคยเห็นมาหมดแล้ว โดยเล่มแรกนะครับก็คือวาโดอิจิมอนจิ ดาบคาตานะที่มีด้ามแล้วก็ปลอกสีขาวนะครับที่เปิดตัวออกมาพร้อมกับโซโลตั้งแต่เล่มหนึ่งตอนที่โดนเฮเมโปจับเอาไว้นะครับ โดยระดับของดาบเนี่ยก็ถูกพูดถึงครั้งแรกในเล่ม สิบเอ็ด นะครับ โดยทาชิงิเนี่ยบอกว่าดาบนี้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบเอ็ด ดาบชั้นยอดนะครับตอนที่อยู่ในร้านของอิปปงมารูในโลกทาวซึ่งดาบนี้ก็เป็นของดูต่างหน้าของคุอินะนะครับเพื่อนแล้วก็คู่แข่งในวัยเด็กของโซโล ซึ่งเธอก็ได้รับตกทอดมาจากชิโมสกิโคซาบุโร่นะครับยอดนักตีดาบที่เป็นคนตีวาโดอิจิมอนจิเล่มนี้รวมถึงเอ็นมะด้วย ซึ่งหลังจากที่คุอินะตายเนี่ยโซโลก็ได้ไปขอดาบเล่มนี้จากพ่อของคุอินะนะครับพร้อมกับปฏิญาณว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นยอดนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกให้ได้ตามสัญญาที่เคยให้ไว้ด้วยกันนะครับซึ่งตอนที่ใช้วิชาสามดาบเนี่ยโซโลก็มักจะคาบวาโดอิจิมอนจิไว้ในปากนะครับ เล่มต่อมาชูซุยนะครับ ดาบที่เปิดตัวครั้งแรกมาพร้อมกับ General Zombie ในภาค Thriller Bark ซึ่งมีเงาของบุ๊กอยู่ในร่างศพของริวมะซามูไรในตำนานของประเทศวาโนะโดยซอมบี้ตัวนี้เนี่ยก็ได้บอกถึงระดับและก็ชื่อของดาบในเล่ม สี่สิบแปด นะครับ ซึ่งชูซุยเนี่ยก็เป็นโคคุโตเล่มที่ สอง ที่ปรากฏออกมานะครับ โดยจะมีกระบังมือมีรูปทรงคล้ายกับดอกไม้นะครับซึ่งชูซุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาตินะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยริวมะเคยใช้มันปกป้องประเทศนะครับ จนกระทั่งพวกเกโคโมเรียเนี่ยได้ขโมยเอาศพของริวมะพร้อมกับชูซุยไปทำเป็น General Zombie ซึ่งหลังจากที่โซโลเนี่ยเอาชนะ General Zombie ตัวนี้ได้เนี่ยมันก็ได้ยกดาบเล่มนี้ให้กับโซโลใช้มาตลอดนะครับ ซึ่งโซโลเนี่ยก็ใช้เป็นดาบหลักแทนยูบาชิรินะครับจนกระทั่งเข้าภาควาโนะก่อนที่จะส่งคืนชูซุยเนี่ยให้กับฮิโอรินะครับ ต่อมาคือดาบคู่ที่โคสกิโอเด้งเนี่ยเคยเอาไปใช้ซัดกับหนวดขาวโรเจอร์แล้วก็ฝากรอยแผลไว้กับไคโดนะครับ ซึ่งก็คือเอ็นมะแล้วก็อาเมโนะฮาบาคิรินะครับ โดยเล่มแรกอาเมโนะฮาบาคิรินะครับ ดาบที่ได้ชื่อว่าคมจนสามารถตัดผ่าสวรรค์ได้นะครับ ดาบธีมสีขาวผลงาน masterpiece ของเทนงูยามะทิเทสึนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ตกทอดมาที่โคซึกิโมโมโนสุเกะนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้ใช้มันทำอะไรนะครับในตอนนี้ เล่มต่อมาเอ็นมะนะครับ หรือว่าพญายมดาบที่คมจนสามารถตัดผ่านรกได้ ซึ่งฮิโยริเนี่ยได้เสนอให้โซโลใช้แทนชูซุยนะครับ โดยความพิเศษของดาบเล่มนี้เนี่ยคือมันสามารถดึงฮาคิเกาะหรือว่าบุโชโชคุฮาคินะครับมาเพิ่มพลังการทำลายให้กับดาบ ซึ่งถ้าผู้ใช้อ่อนแอเนี่ยดาบนี้ก็จะดูดพลังชีวิตของผู้ใช้ไปจนหมดนะครับ โดยตั้งแต่โคสกิโอเด้งมาเนี่ยก็ยังไม่มีใครเคยปราบพยศดาบเล่มนี้ได้จนกระทั่งโซโลมาเป็นเจ้าของมันนะครับ เล่มสุดท้ายนิไดคิเทสึนะครับหรือว่าดาบคิเทสึรุ่นที่ สอง ซึ่งก็เป็นดาบที่ลูฟี่เนี่ยเอามาเนียนคาดเอวให้ดูกลมกลืนกับประเทศวาโนะนะครับ ซึ่งจริงๆในเล่ม สิบเอ็ด เนี่ยคุอินะก็ได้เปิดเผยถึงระดับของดาบเล่มนี้ไปแล้วนะครับก่อนที่ยามาฮิเทสึเนี่ยจะมาพูดถึงอีกครั้งในเล่ม เก้าสิบเอ็ด ต่อมา ห้าสิบ ดาบชั้นดีหรือว่าริวโอวาซาโมโนะนะครับก็จะเป็นดาบที่มีระดับต่ำลงมาอีกหนึ่ง step นะครับโดยเล่มแรกนะครับก็คือยูบาชิริของอิปปงมารูนะครับดาบที่ดีที่สุดในร้านของเขาที่เขาได้มอบให้โซโลเนี่ยเนื่องจากประทับใจในความใจถึงของโซโลนะครับที่เอาแขนตัวเองเนี่ยมาท้าทายคำสาปของดาบคิเทสึนะครับโดยโซโลเนี่ยก็ใช้ดาบยูบาชิรินะครับจนกระทั่งถูกทำลายโดยนาวาเอกชูในช่วงบัสเตอร์คอลของภาค เอ็น เอส เอส Lobby เล่มต่อมาขะชูนะครับที่ทาชิงิเนี่ยยึดมาได้จากมิสเตอร์อีเลเว่นแห่งบาโลกเวิร์กนะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยเป็นดาบที่ปรากฏในภาคนิยายนะครับคือยามาโอโรชินะครับซึ่งทาชิงิเนี่ยก็ยึดมาจากโจรสลัดชื่อบิลลี่เดอะออก้าคิลเลอร์นะครับและดาบใน rank ต่ำสุดนะครับก็คือดาบมีระดับหรือวาซาโมโนะนะครับซึ่งถึงจะเป็น rank ที่ต่ำกว่าอีกสาม rank ก่อนหน้านี้แต่ก็ถือว่าหายากนะครับแล้วก็มีราคามากกว่าหนึ่งล้านเบลีโดยเล่มแรกก็คือชิงูเระของทาชิงินะครับดาบที่เธอเอามาฝากขัดไว้ที่ร้านของอิปปงมารูนะครับซึ่งเธอก็มีเป้าหมายที่จะฝึกปรือฝีมือของเธอนะครับพร้อมกับดาบชิงูเระนะครับเพื่อที่จะยึดดาบมีระดับไม่ให้ตกอยู่ในมือโจรสลัดนะครับซึ่งแหมดูคนที่ถือครอง Meito แต่ละคนในเนื้อเรื่องด้วยนะครับเล่มต่อมาซันไดคิเทสึหรือว่าคิเทสึรุ่นที่สามนะครับดาบฟรีพร้อมคำสาปที่โซโลได้มาจากร้านอิปปงมารูนะครับซึ่งคนที่ตีดาบเล่มนี้ก็คือเทนงูยามะฮิเทสึนะครับซึ่งก็เป็นดาบที่ทาชิงิเนี่ยเลือกให้มาจากกองดาบเล่มละ ห้าหมื่น หมื่นเบลีเนื่องจากอิปโปมารูเนี่ยพยายามจะขายทิ้งๆออกไปให้พ้นจากร้านนะครับ โดยหลังจากที่โซโลเนี่ยเอาชนะคำสาปของดาบได้เขาก็ถูกใจมันแล้วก็เอามาเป็นดาบประจำตัวอีกเล่มหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นดาบที่เปิดเผยมาแล้วนะครับว่าเป็น Meito แต่ยังไม่ได้เปิดเผยระดับออกมานะครับเล่มแรกนะครับดูเรนเดลของคาเวนดิชนะครับดาบทรงเลเปียที่ยาวพอๆกับความสูงของเขาตอนที่นั่งเลย ซึ่งชื่อดาบเนี่ยก็เอามาจากดาบในตำนานของฝรั่งเศสของอัศวินโรแลนด์นะครับโดยระดับของดาบเนี่ยก็ถูกเปิดเผยมาในเล่ม เจ็ดสิบเอ็ด โดยเหล่าตัวประกอบในตอนที่คาเวนดิชเนี่ยสู้กับดอนชิงเจียวนะครับซึ่งก็เป็นดาบที่มีคมดาบประกายแสงแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูงนะครับซึ่งคาเวนดิชเนี่ยก็ใช้งานมันทั้งในตอนที่เป็นร่างปกติแล้วก็ร่างฮาคุบะนะครับ ต่อมาไลอูนะครับดาบสุดรักสุดหวงของอดีตผู้คุมแห่งคุกอิมเพลดาวชิริวแห่งสายฝนนะครับซึ่งก็เป็นดาบยาวประเภทโนราจิที่เปิดตัวออกมาพร้อมกับชิริวในภาคคุกนรกอิมเพลดาวแล้วก็ใช้ฟันเหล่าผู้คุมตัวประกอบเพื่อประกาศศักดาไปหนึ่งดอก ซึ่งในวันพีซวิเวอร์การ์ดของชิริวเนี่ยก็ได้ confirm ว่าดาบเล่มนี้เนี่ยเป็น Meito หรือว่าดาบเลื่องชื่อนะครับซึ่งหลังจากที่เขาได้รับพลังของผลสเกสเกะโนมิหรือว่าผลล่องหนเนี่ยก็ได้ทำให้เขาร้ายกาจขึ้นเป็นเท่าตัวเลยทีเดียว ดาบเล่มต่อมาเพรสเซลนะครับของแม่ทัพขนมหวานแครกเกอร์นะครับดาบสองคมขนาดใหญ่ที่แกเหน็บไว้ข้างหลังนะครับซึ่งก็เป็นอาวุธที่แครกเกอร์เนี่ยใช้ตอนที่เป็นร่างจริงนะครับซึ่งความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่แครกเกอร์เนี่ยใช้พลังพิเศษของผลบิสึบิสึในการสร้างทหารบิสกิตขึ้นมาเนี่ยมันสามารถสร้างดาบเพรสเซลออกมาได้จำนวนไม่จำกัดด้วยนะครับแถมความคมแล้วความแข็งแกร่งเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าดาบต้นฉบับเลย ซึ่งเพรสเซลเนี่ยก็ confirm ในวันพีซวิเวอร์การ์ดว่าเป็น Meito เช่นเดียวกันนะครับเล่มต่อมาชิราอุหรือว่าปลาน้ำแข็งนะครับดาบของชาร์ลอตอมันเดลูกสาวคนที่สามของบิ๊กมัมนะครับดาบยาวโนราจิที่เธอก็เปิดเผยว่าเป็น Meito ด้วยตัวเองในเล่ม แปดสิบสี่นะครับซึ่งชิราอุเนี่ยก็เป็นดาบที่คมมากๆนะครับโดยเธอก็จะใช้มันค่อยๆเฉือนศัตรูให้ตายอย่างช้าๆนะครับเล่มต่อมาคอนปิระของพลเรือโทกระต่ายชมพูกิองนะครับซึ่งทั้งตัวเธอแล้วก็ดาบของเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้มีบทอะไรมากมายในเนื้อเรื่องหลักนะครับโดยข้อมูลของดาบเนี่ยก็เปิดเผยมาในวันพีซ Triple Seven นะครับ Data Book ฉบับพิเศษที่แจกให้คนที่ไปดูหนังวันพีซฟิล์มโกของญี่ปุ่นนะครับและ Meito คู่สุดท้ายที่เปิดเผยมานะครับก็คือโอโตะและก็โคการาชิของราชสีห์ทองคำชิกินะครับซึ่งสมัยหนุ่มๆเนี่ยที่แกก็เคยใช้ดาบเล่มนี้เนี่ยสู้โจรสลัดที่มีฝีมือมากมายรวมถึงโรเจอร์ด้วยนะครับแล้วก็ควงดาบเล่มนี้เนี่ยไปสู้กับกราฟและก็เซนโงคุถึงมารินฟอร์ดด้วย ซึ่งตัวดาบก็มีด้ามจับแบบดาบญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นดาบสองคมที่มีใบมีดกว้างกว่าปกตินะครับ โดยหลังจากที่โดนจับเข้าคุกอิมเพลดาวจนเวลาผ่านไป สอง ปีเนี่ยชิกิก็ได้ทำการตัดขาตัวเองเพื่อให้หนีพ้นจากกุญแจหินไคโลที่ล่ามขาเอาไว้นะครับ ซึ่งใน chapter ศูนย์นี่เองที่เขาเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าดาบทั้งคู่ของเขาเนี่ยเป็นดาบเลื่องชื่อนะครับ ซึ่งหลังจากที่หนีออกมาได้เนี่ยเขาก็ใช้ดาบสองเล่มนี้เนี่ยแทนขาเทียมนะครับซึ่งใน canon หรือว่าเนื้อเรื่องหลักเนี่ยชิกิแล้วก็ดาบของเขาเนี่ยก็หายสาบสูญไปแล้วนะครับ ส่วนที่เจอกับพวกลูฟี่ในภาค Strong World ก็จะเป็นเนื้อหาที่แยกออกมาเหมือนจักรวาลคู่ขนานสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข้อมูลของดาบเลื่องชื่อในโลกของวันพีซซึ่งในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีเปิดเผยมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับทั้งในเนื้อเรื่องแล้วก็ใน Data Book ท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดหรือว่าอยากเสริมอะไรเนี่ยก็สามารถใส่กันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ